สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับ วันนี้อาชิจะมารีวิวแกะกล่องรองเท้าของ Nike นะครับ สั่งได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ มาแล้วนะครับ เรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ นี้ส่งตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะครับ นี่ ตรึนมาแล้ว กล่อง ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เป็นไซส์ เก้าจุดห้า นะครับ ยู เอส นะครับ แปดจุดห้า ยู เค นะครับ ไซส์ สี่สิบสาม นั่นเองนะครับ เรามาเปิดไปพร้อมกันเลยนะครับ ทริน ตึงมาแล้ว นี่นะครับ เป็น Nike Dunk Low นะครับ Retro นะครับ เป็นพื้นสีดำนะครับ Made in เวียดนามนะครับทุกคน เป็นสีขาว ดำ เทานะครับ มีสามสีนะครับ เป็นพื้นยางนะครับ สลับกับหนังสังเคราะห์นะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักรองเท้า เก้าจุดห้า นะครับ พื้นมีความยืดหยุ่นนะครับ ตอนนี้ราคาในเว็บนะครับ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนๆนะครับ เห็นไหมด้านหน้านะครับ จะเป็นสีเทานะครับ ในกล้องมันเหมือนดูสีขาวเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็นขนๆสองข้างนะครับ พร้อมกับรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็เชือกสีดำนะครับ ไม่มีเชือกสำรองนะครับ ในกล่องไม่มีเชือกสำรองนะครับ ก็จะเป็นขนๆทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเรียกว่าปักนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นรอยนูนของด้ายนะครับ ปักคำว่า Nike นะครับ ขอบตะเข็บอันนี้เดินด้ายด้วยสีขาวนะครับ อันนี้เป็นหนังสีดำ อันนี้เป็นสีเทานะครับ ผ้าด้านในเป็นสีเทาทั้งหมดนะครับ เป็นเรสโทนะครับผมพอใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือน้ำหนักของรองเท้านะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง กรัมใช่ไหม ถ้าข้างเดียวนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้อาชีด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ